Outing ออฟฟิศปีนี้เราจะไปกันแค่ฮอกไกโด ก็เห็นบางคนบอกว่าอยากไปเที่ยวเทศกาลหิมะนะครับ
เคยไหมครับ เวลาดูหนังดูละครแล้วเดาได้เลยว่า คนไหนจะอกหัก ตั้งแต่กล้องยังไม่โฟกัสที่หน้า ก็เด่นชัยนี่ยังไงล่ะครับ เล่นมีศัตรูหัวใจที่แตกต่างแบบทิ้งห่างขนาดนี้ แล้วผู้หญิงที่ไหนจะหันมาสนใจ
เดี๋ยวผมต้องไปคุยงานกับ media agency นอกอะ ไปกับผมนะ
ค่ะ
คืนนี้พวกหนูจะไปร้องเกะกันแถวเลียบด่วนพี่ก็ไปด้วยกันได้นะคะ
ไม่ไปครับ
ดูเหมือนเด่นชัยจะไม่มีอะไรสู้ท็อปได้เลย แต่ก็ใช่ว่าคนที่แพ้จะต้องดูแลตัวเองเสมอไปหรอกนะครับ เพราะเด่นชัยโชคดีมีตัวช่วย
เขาบอกว่าใครสั่นระฆังใบนี้จะขอพรเรื่องความรักได้นะเว้ย
แค่วันเดียวก็ยังดี คุณคุณนุ้ยจำอะไรไม่ได้เลยเหรอครับ
เรารู้จักกันด้วยเหรอคะ
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ เด่นชัยจึงเลือกที่จะสวมรอยเป็นพี่ท็อปสักหนึ่งวันในชีวิต
ผมเป็นแฟนคุณ
แฟนอะไรไม่มีรูปคู่
ก็ผมเป็นเจ้านายคุณนะครับ
คุณเนี่ยนะเป็นเจ้านายฉัน
ดูจากการแต่งตัวก็ไม่น่าใช่อ่ะ ผู้ชายคนนี้ใครอ่ะ
เขาอยู่แผนกไอทีอะครับ
แผนกไอทีหล่องี้เลยเหรอ
ครับ
แต่เรื่องราวก็ไม่ได้ผ่านไปอย่างง่ายดายพอต่อให้สวมรอยยังไง เด่นชัยก็ยังดูแพ้พี่ท็อปอยู่ดี
พี่มีเวทมนต์ด้วย
ผมผมมีเวทมนต์ด้วยเชื่อป่ะครับทะดาม
จริงดิ
เขาก็เหมาะสมกับนางเอกอะครับ มันชัดเจนอยู่นะครับ ตุ้ยตุ้ยนุ้ยอะครับ มันก็ยังไงมันก็เข้ากันนะครับใช่ป่ะครับ ตุ้ยนุ้ยอยู่แล้วไงครับ ก็เออเรามันตุ้ยมันนุ้ยเด่นไม่ได้ครับ
แล้วแบบนี้แฟนวันเดียวอย่างเด่นชัยจะเอาชนะใจนุ้ยได้หรือไม่ ต้องไปตามเอาใจช่วยกันในหนังแล้วล่ะครับ กับแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียว หนึ่ง กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์